ายจ้า
ขายอยู่ที่ไหนคะ ขายผักอยู่ที่ไหน
สวนรถไฟ
ขายที่สวนรถไฟ อันนี้มาซื้อผักที่สวนรถไฟนะคะ มาอุดหนุน มาอุดหนุน แปลงผักอยู่นู่นนู่นนู่นคนปลูกอยู่นู่น
โอ้ยอยู่อ่ะหน่อย วันนี้ก็ได้เข้านี่ค่ะคือแปลงผัก
ผักอินทรีย์
ทำไม ผักอินทรีย์
ก็คือผักธรรมชาติที่ปลูกแบบไม่ได้ใส่สารเคมี ไปน้องพาไปเดินไปดูไปชมไปชม
ใช่ค่ะ
ไปไป
จะรออยู่ตรงนั้นก่อน
นี่นี่นี่ทางซ้ายก่อนเนี่ยผักเต็มเลยเนี่ย
เข้ามาทางนี้ค่ะ อันนี้
นี่ แปลงผัก
ตรงนี้สวย
อันนี้ อันนี้แดงๆเนี่ยชายามันเป็นผักโขมแดงกับ
ได้
ผักผักโขมเขียว
อืม
กำลังโตกำลังเป็นกำลังตัวเล็ก นี่นี่นี่ อันนี้ เดี๋ยวจะชายาดูนี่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 อันเนี้ยที่เอาไปทำจับฉ่ายใช่ป่ะ โหงามอ่ะ
นั่งได้ปะ นั่งได้ปะ
นั่งได้แต่อย่าไปทับต้นไม้เนี่ยงามมากเลย
ค่ะเดี๋ยวมาซื้อใหม่ค่ะ
นี่นี่นี่ วิเขาขายด้วยเหรอ เขาขายผักด้วยเหรอคะ
นี่นะคะซื้อได้ทุกอย่างเลยค่ะผักบุ้งผักอะไรตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อใส่ถุงไว้แล้วใช่ไหมไหนช่วยดูซื้อโอ้โหไม่ซื้อเยอะจังอ่ะ ขายแพงไหมคะ
ถุงละสิบยี่สิบบาทเองค่ะ
สิบยี่สิบบาทอุ๊ยตายแล้ว อุ้ยเพิ่งรู้มีขายด้วยจริง จริงๆจะให้ดีต้องให้เราเก็บเอง
จริงๆคุณป้าบางทีเขาก็เก็บให้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ตัดเองก็ได้
อ๋อเหรอคะ โอ้ยดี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 
แต่วันนี้เขาตัดไว้แล้ว
อ๋อ เชฟช้อปปิ้งไหมเขาขายผักด้วยเนี่ย
สดใหม่ๆหวานๆเลยค่ะ
<laughs> หวานหวานด้วย
ท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็จะเป็นเหวนะคะภูเขา
เชฟเราไปข้างในกันเห็นป้าเขา ใช่ใช่แต่เรายังชมแปลงผักไม่หมดเลยตื่นเต้น
อยากไปดูเนี่ย
ใช่ใช่
อยากดู
ตรงนี้อยู่ในสวนรถไฟนะคะแล้วเขาก็ปลูกผักในพื้นที่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก็คือจะเป็นแปลงผักกวางตุ้งเนาะ ผู้ตายปลูกเก่ง โอ้ยอยากปลูกมั่งอ่ะมีความสุขดีนะชอบปลูกต้นไม้ เขียวๆเลยจริงๆ
ท่านผู้ชม
อะไรคะลูก
นี่ค่ะ
เป็นต้นเล็กๆนะก็กินได้แล้วเป็นแบบต้นอ่อนนะเนาะนี่ไงเขาโชว์หลักฐานว่านี่คือ คือคือคือต้นผักกวางตุ้งดอกด้วยนะ ตุ้งดอกตุ้งดอก ตุ้งดอก
ท่านผู้ชมใช้ตามชยะมาค่ะ
อาตามชายาไปจ้า
ชยะจะให้ท่านผู้ชมมาดูอะไร
ที่นี่กำลังจะออกดอกแล้วนะ
ท่านผู้ชมคะมานี่เลย
อ่ะผู้ชมผู้ชมตามค่ะ แปลงนี้ก็จะเด็ดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อ เอาไม่ได้เป๋าตังมา ทำไงดีอะ จ่ายแบบ ออนไลน์ได้ไหม มาชายาเร็วมาดูผักช้อปปิ้งกัน เห็นหลายแปลงเลยเนาะนี่จะเป็นแปลง ผักกวางตุ้งใช่ไหม ที่นี่อีกาเยอะมากเลย ตรงนู้นผักบุ้งยังไม่ได้เดินไปดู <laughs>
ท่านผู้ชมคะตกใจกันไหม
ไม่ตก ไม่ตก แปลงดอกไม้ด้วยนะ
ท่านผู้ชมคะหันมาทางนู้น
เอองามจัง เจอป้าแล้ว นี่นี่ชายามาดูป้าเร็ว นี่นี่ชายามานี่เร็ว ป้าเป็นคนขายผักใช่ไหมคะ
จ้า
อืม เด็ดใหม่ๆเลยอ่ะ
อืม
กรอบๆเลย อันนี้จะไปใส่ถุงขายใช่ปะคะ
จ้า
ไม่ตาย เดี๋ยวซื้อเลย เพราะว่า ใหม่ๆกรอบๆเลยค่ะ
อืม
ปลูกยังไงให้มันงามอะคะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะก็ปลูกไปอย่างนี้เนี่ย
ฮะ ปลูกไปอย่างนี้ <laughs> ปลูกไปอย่างนี้
อืม
แปลว่าอะไรอ่ะ ปลูกไปอย่างนี้ ใส่ปุ๋ยไหมอ่ะ
ไม่ใส่อ่ะใส่มีแต่ดินดินเขาสวยแล้วเห็นไหม
ดินเขาดีมา คือมันดินปรุงมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ มีผักขายไหมคะวันนี้ มีจ้าไปดูโน่นไหม
นี่ค่ะหยิบซื้อได้เลยค่ะ ลูกค้า มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ไปดูที่รถเลยไปดูที่ที่เลย
อุ้ยปลูกทันขายไหมเนี่ย
เออเด้งหน่อยแต่จะไม่ต้องไปขายที่โน่นแล้วขายตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
ตอนเย็น ปลูกไม่ทันขายหรอกพอหมดรุ่นนี้ก็ต้องปลูกใหม่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปล้างเอาเนาะ หยิบมาตรงนี้เลยหวานๆเนี่ย อืม อิจฉาจังเลยอ่ะ
ไปให้เขาก่อน
อ๋อนี่คนซื้อเหรอคะ
อืม
เอา ไปชายามาเร็วมาซื้อผักมาซื้อผักตามป้าไป เอา เอาเป๋าตังมาไหมอ่ะ มีตังปะ มีตังไหมอ่ะ
ไปสิ
จักรยานเอามาไหม <laughs> จักรยานส่วนตัวเดี๋ยวหาย
พ่อไว้ก่อน
มาชายามาลูกมา ไปไปดูผัก เอ๊ะ นี่เขาทำซุ้มอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นวัชพืชหรอ แต่ดูเขาตั้งใจปลูกไงไม่รู้อะ โหป้าแกขยันปลูกนะ ทางนู้นก็มีอีกนะ เดี๋ยวเราเราชอบเราชอบผักก่อน ไม่รู้ มาช้อปปิ้งผักก่อนค่ะ อันนี้ขายอยู่ตรงแปลงเลยไม่ต้องไปไหนไกลเลยจ้า อุ้ยมีผักบุ้งด้วย อยากกินผักบุ้ง ป้าผักบุ้งกันเท่าไหร่คะ
นะกำละยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบนี่
เอามาร้อยเดียวพอป่ะเนี่ย
ผักบุ้ง สวนรถไฟ คือไม่ได้เอาตังค์มาเลยเนี่ย ป้ามีรับโอนออนไลน์ไหมป้า
ไม่
ไม่ด้วยตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูก่อนกระเป๋าตังค์อยู่ในรถอ่ะ อันนี้คือ ผัก
สวยจังเลย
นี่ผักอะไร
สวยที่ผักเพิ่งจะตัดมีหากินที่ไหนได้
ป้านี่ผักอะไรนะ
ไหนฮ่องเต้
ฮ่องเต้ นี่ฮ่องเต้เท่าไหร่คะฮ่องเต้
ยี่สิบเหมือนกัน
ยี่สิบ เอ้ยอันนี้มันมีดอกอ่ะ อันนี้มันมีดอก นี่ อันนี้แบบอะไรนะ ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้นั่นดอกอ่ะ เออ อันนี้คะน้า คะน้า ผักคะน้ามีธาตุเหล็กนะคะ นี่ยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบใช่ไหมคะจ้ะ
เอาฮ่องเต้ดีกว่า
ไม่อยากมีอยู่ร้อยเดียวนั่นนี่ร้อยเดียว
ฮ่องเต้
ร้อยเดียว
ผักบุ้ง มาวิ่งได้สามเก้านี่ช้อปปิ้งแล้วเนี่ย <laughs> วิ่งได้สามเก้า
ทีไรก็เล็งร้านนี้ก่อนเลย
เอาอันไหนมั่งคะ
ไม่เคยรู้เลยว่ามีขายผักด้วย ป้าอันนี้ไปทำอะไรกินดีอ่ะ
ผักขมจีน
จับฉ่ายได้อย่างเดียวเนาะ
เอายี่สิบใช่ไหมอันนี้อ่ะ
ป้าไอ้อย่างนี้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบหมด
ยี่สิบหมด อืม เดี๋ยวก่อน ถามก่อนมีตังค์มาเปล่า อันนี้รถขายผักคุณป้านะคะ
ร้อยเดียว
เนื่องจากเราไม่ได้เอากระเป๋าตังมาเราก็จะซื้อแค่นี้สองกรัมแฟนแทนสี่สิบบาทอาจ่ายตังป้าไป สองอย่างนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
จ้า
อ่าร้านผักในสวนรถไฟนะคะ มาอุดหนุนได้ เดี๋ยวไปลง YouTube ให้ป้า
ขายไม่ทัน
ขายไม่ทันตายแล้วโปรโมทไปเดี๋ยวคนมาแย่งกันซื้อ ชายามาดูแปลงนี้ก่อน เรายังไม่ได้ดูแปลงผักคะน้า กินน้ำแล้วเหรอวิ่งแป๊บเดียวแก้มแดงไปดูผักกันก่อน ไป
ดูดิเหงื่อแตกเต็มหลังเลย
แกบอกแกปลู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 กไปอย่างนั้นแล้วไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่เปยอะไรหรอกเพราะว่า ดินเขาดีอยู่แล้ว โอ้ยดูดิ นี่แปลงผักในสวนรถไฟนะ ใครอยากมาเที่ยวอ่ะ เดินมาได้เลยอ่ะ
ท่านผู้ชมคะ
อะไรคะทำ
ดูเสื้อกินน้ำ
หูชายาแก้มแดงจ้ะดู ขี้ร้อนนะเราอ่ะ นี่แปลงผัก ทำไมเวลาไปปลูกเองไม่เห็นมันจะงามแบบเขาเลยอ่ะ โอ้ยสวยเนาะดูดิ ไม่ใส่ปุ๋ยเลยอะดินเขาดี เออ เนี่ยอย่างเงี้ยแกก็เก็บขายได้แล้ว
ดีมันดีอยู่แล้วเนาะ
อืม เนี่ยเวลาไปปลูกบ้านย่าบ้านย่าก็ไม่งามแบบนี้เลยเพราะว่า พอมันโตหน่อยนึงก็โดนอีไอไอไอหอยตัวเล็กๆอะมันมันกินไง
ไอหอยทาก
หอยทากตัวน้อยอันนี้ก็จะเป็นแปลงเล็กๆ
ท่านผู้ชม
อะไรคะ
ท่านผู้ชมคะมาดูภาษาอังกฤษสิคะ
เอาไปอ๋อ
มีผักอยู่ตรงนี้
นี่ชายามาดูนี่คือผักอะไรน้องทายลูก นี่
ง่ายมากที่สุดเลยเหรอ
มันคือผักอะไร
ผักหางจระเข้
<laughs> ผักหางจระเข้ใช่ที่ไหนแล้ว ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ผักบุ้ง
โอ้ย
อันนี้น่าจะผักโขมนะ ผักโขมเนาะ ใช่แหละ อืม แล้วก็นี่ อุ้ยมีมะเขือสีม่วง
ถือถุงเอง การถือถุงเอง
นี่ไงเราผักไว้ในตะกร้ารถเราตรงนี้ นี
การถือถุงเองหนูจะวางน้ำไว้ใน
่ วางด้วยกันได้ จริงๆทำเกษตรทำชาวสวนชีวิตมีความสุขดีเนาะ ดูดิดูดินี่มะเขือ มะเขือมะเขือ มะเขือม่วง มันจะยาวไหมอ่ะ หรือมันจะหรือมันจะแค่ลูกกลมๆอ่ะ แต่ดูมันไม่ยาวเนาะ อ๋อ มันเป็นแบบไอ้นี่ไงมะเขือ
E O N
eggplant eggplant
S R O Y F A I B A เอิม
อืมชายาน้ำมะเขือยาว เริ่มยาวแล้วไป
ไปดูกัน
ไปจับดู ห้ามเด็ดนะเธอ นี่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 อันนี้นี่นี่ โอ้โห แทนแท
โอ้โหเขาจับนะ
น แต่เบาๆลูกเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
จับเบามากเลยนะหนูอะ
เออเบาๆนี่นี่ก็มีนี่ก็มี นี่ โอ้อยากปลูกแล้วได้แบบนี้มั้งอ่ะ
ท่านผู้ชมคะหนูชยา ท่านผู้ชม
อะไรคะ <laughs> วิ่งไปสามก้าวมาช้อปปิ้งผักแล้ว นี่เรียงงามอ่ะ โอ้โห
เจ๊เจ๊ชยาเกือบจะวิ่งลงภูเขาอ่ะ
เจ๊มาดูแปลงไอ้นี่
เฮ้ยท่านผู้ชมคะมาดูมาดูมะเขือสิ
อะไรคะ เอาก็ดูไปแล้วไงตะกี้นี่ไง
นี่นี่นี่
นี่จะให้ดูถั่วฝักยาวมานี่เร็ว รู้จักไหม
อ๋อรู้จักรู้จักผักทั้งหมดเลย
เต็มเลยดู ออกลูก
เราไม่รู้จักว่านหางจระเข้หรอก
ว่านหางจระเข้ในนี้ไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นนะ น
ไม่หีนูแค่บอกเฉยๆ
่ถั่วฝักยาวนี่นี่ถั่วอยู่นี่ แต่ว่ากำลังกำลังกำลังโตมันก็เลย ยังไม่ออกฝัก แต่ว่าเริ่มให้ดอกแล้วนะ นี่ นิดนึง อีกสักเดือนหนึ่งก็คงได้ได้กิน มีพริกด้วย พริก นี่อันนี้เกษตรผสมผสานนะคะ ปลูกพริก
ท่านผู้ชมคะ
แซงอะไรคะ
ห้ามเอาหัวจุ่มลงไปในถังน้ำที่มีน้ำอยู่นะคะเพราะเดี๋ยวเกิดจะอาจเสียชีวิต
โอ้ยน้ำเน่า
ได้นะคะขาขึ้นชี้ฟ้าเลย
อันนี้ คะน้าชัยยาค่ะ คะน้าชัยยา
จับเบาๆนะคะ
จ้า
เราจะจะพาออกจาก
เอาไปผัดกินแต่ยังไม่เคยกินเลยอ่ะ ไม่เคยกินเลย
ท่านผู้ชมคะอย่าได้เดินไปตรงนี้เพื่อตกหินนะคะ
พริกค่ะ พริก พริก
หนูอยากออกเขาว่าเล็ก
ป้าออกทางนี้ได้ ออกทางนี้มานี่ ไม่ต้องย้อน โอ้อยากปลูกแปลงแบบนี้บ้างจัง
แต่ว่าที่ของอเล็กอะนะ
ทำไมคะ
ไม่มีให้ที่ให้ปลูก
ใช่ ต้องไปปลูกบ้านย่าเนาะ อ่ะดูมะเขือเทศแปลงอีกแปลงหนึ่งแล้วไปละ นี่ โอ้โห มะเขือเทศภาษาอังกฤษว่าอะไร
เอ่อขอคิดก่อน
โทอะไร
โชมาโช่
ใช โอ้โหดกเลยดู อันนี้น่าจะมะเขือเทศส้มตำเนาะ โอ้โห มันจะหอมเลยนะไปดมเนาะ
หอม หอมแต่กลิ่นฉุน
ออกลูกดกมาก
ฉุนแรงมาก
ออกลูกดกมากเลยแต่ว่ายัง
และอันนี้คือผักบุ้ง
ยังไม่สุก อันนี้ผักคะน้าค่ะคุณ
อ้าว
ใช่
อะไรคือนะ ไอตัว
<laughs> ไป เราออกแล้วไป
เอาตรงไหนเอา
เดี๋ยวกูร้านไม่มีเพื่อนแล้วรออยู่คนเดียว ออกทางซ้ายมือได้เลย
มันจะหยิบให้ดี
ใช่ ชอบอันเนี้ย อันนี้มันดูแบบบานๆดีเนาะ มันคืออะไร
มันจมหมด
อันนี้อะไรอะเอามาวางทำไมหรอ
จบไป
มันเหมือนนี่เลยเนาะ อาชญามาปิดคลิปก่อน ปิดคลิปแปลงผักแต่เพียงเท่านี้
ไม่ถ้าคลิปสุดเดิมนะจะเป็นคลิปตอนที่หนูปั่นจักรยานนะ
อ่า ได้ได้เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อน เดี๋ยวไว้พามาเที่ยวใหม่นะคะ
สำหรับคลิปนี้น้องเทีย จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะสำหรับคลิปนี้น้องเทียชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว
อ๋อ
ไปค่ะ ไปค่ะ